ค่ะสวัสดีค่ะ เพื่อนแฟนเพจ Private Handbag สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับวันดีๆ วันนี้วันคริสต์มาสนะคะ เราก็จะมาแกะกล่องนะคะ กล่องของขวัญนะคะ ที่เป็น Dior นะคะ ก็ใบนี้ก็เป็น Hermes นะคะ แต่เราจะแกะ Dior ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เป็นคริสต์มาสตัวนี้ของขวัญที่ให้เรา เนี่ย <laughs> จะแตกต่างจากปีที่แล้วยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างแบบ เงียบเหงานะคะ ก็ไม่อยากให้เหงาไปมากกว่านี้ก็หาอะไรมาปลอบใจตัวเองนะคะ ก็ได้มาก็เป็น กล่องของเขานี่ได้มากล่องเล็กก็ มาพร้อมเล็ก ๆ ก็ยังมาพร้อมโบผูกโบมาให้เราเรียบร้อยโบของเขารุ่นนี้จะเป็นโบสีน้ำเงินนะคะ โบสีน้ำเงิน ตัวหนังสือสีทองนะคะ ก็เราไม่ได้โบสีน้ำเงินมานานนะคะ ปกติจะได้สีขาว นี่กล่องเล็ก ๆนะคะ เรามาดูข้างในว่ามีอะไรกันนะคะสำหรับ Merry Christmas นี้นะคะ อันนี้ชอบที่ช็อปสยามสแควร์ในกรุงเทพเรานะคะ สยามสแควร์แบงคอกนะคะ มีรูปดาวมาไม่ได้ตัวผึ้งนะคะ แล้วแต่ช็อปนะคะ บางช็อปก็จะให้ผึ้งนะคะ อย่างเท็กซัสก็จะให้เป็นรูปตัวดาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ได้ ตัวนี้ นี่ นะคะแกะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เพราะว่ามันแน่นมากเลย <laughs> เขาใส่ถุง สำหรับ กล่องเขาใหญ่อยู่แต่ว่าใส่ถุงมาเล็กๆอะค่ะ แล้วเราดูนะคะ กล่องนี้นะคะ ยังมีอยู่อีกนะคะ เดี๋ยวเราช่วยกัน ลุ้นนะคะ ข้างในจะสดใสแค่ไหนนะคะ ก็ได้มา กล่องสองกล่องรู้สึกจะได้มาสองกล่อง ของที่ชื่นที่ชอบที่ใช่ได้มาสองกล่องสองสไตล์นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ตัวนี้ สวยงาม เดี๋ยวเราแกะเลยนะคะ มัดโบมาสวยงามมาก โบนี้ไปมัดผมได้นะคะ โบเขาน่ารักนะคะ ก็มัดผม ใครมีผมยาวก็มัดผมนะคะ นะคะ แล้วก็แกะมาแล้วนะคะ ก็จะมาพร้อมกับ โลโก้นี้นะคะ เอาออกมาเลยดีกว่า อันนี้นะคะ แกะมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ ถุงผ้านะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ No, not right now. นี่นะคะก็จะเป็นเดี๋ยวนี้นะคะ ก็เขียนคำว่า Dior แล้วก็ฝังเจเอยฝัง ไอตัวนี้เป็นคริสตัลนะคะคริสตัลของเขา ก็เหลือบนะคะ ของรุ่นเก่าของเราจะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้ก็ได้มาช่วง2000นะคะ ปี2000อันนี้ยังไม่ได้ลองใส่นะคะ ก็ให้ดูว่าข้างมันเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นอย่างนี้อ่ะให้ดูนะคะ มีรูปดาวนะคะ รูปดาว <laughs> เรากำลังอยากได้ดาวกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาดาวรุ่นนี้มาทำอะไรดีนะคะ ก็ได้ดาวมาก็อยากได้ดาว ตัวดาวตรงนี้ตัวคำว่า Dior ค่อนข้างเล็กหน่อยนะคะ ชอบที่มันเป็นไข่มุกข้างหลังด้วยนะคะ รุ่นนี้แป้นบอกเลยว่าแน่นนะคะ รุ่นนี้แป้นเขาแน่นมากนะคะ เนี่ย เรายังไม่กล้าแกะนะคะ รุ่นนี้ ก็ได้มาเป็นสองตัวนะคะ รุ่นนี้สองตัวสองข้าง ก็เป็นอะไรที่ชื่นชอบนะคะ ก็ได้มาสองข้าง ผ่านไปนะคะ เจ้า Dior หนึ่งกล่องนะคะหนึ่งกล่อง กล่องที่สองกล่องที่สองกล่องที่สองจะเป็นอะไรเอ่ย เรามาดูมาลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ยังไม่ได้แกะตรงนี้อาจจะช้าหน่อยนะคะ แล้วก็จะแกะออกมา เป็นตัวนี้ ค่อนข้างชัดนะคะก็มีมาเหมือนเดิมนะคะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้มาครบทุกอันเลยนะคะ มาแกะพร้อมกันนะคะเซอร์ไพรส์นะคะ ข้างในเป็นตัวไหนเอ่ย อันนี้ก็โบยาวนะคะ มัดผมน่ารักน่ารักนะคะ ช่วงนี้อยากได้สีน้ำเงินอยู่พอดีนะคะ ดูซิข้างในมีอะไรเอ่ย โอ้ เป็นถุงผ้า ค่อนข้างเล็กนะคะ ก็ของเขาใบเล็กๆ น่ารักนะคะ ตัวนี้ที่อยากได้มา เพราะเห็นอยู่นานแล้วเนี่ยอยากได้รุ่นเนี้ย จริงๆเขามีสร้อยที่เป็นคริสตัลสีขาวๆอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าอันนี้เราได้มาเป็นคลิปนะคะ คลิปหนีบเลยนะคะ ก็จะหนีบประมาณนี้นะคะ หนีบผมนะคะ ก็จะหนีบ เดี๋ยวมันอาจจะหลุด ก็จะได้หนีบประมาณคลิปหนีบผมประมาณเนี้ยค่ะ นี่ค่ะ หรือเราจะไปหนีบกับริบบิ้นของเราก็ได้นะคะ หนีบกับริบบิ้นผ้าที่เป็นผ้าพันคออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือจะหนีบกับของเขาสวยมากๆเลยนะคะ ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ย ตัวนี้ตัวหนังสือสี ทองนะคะ เขียนว่าจา Dior นะคะ รุ่นของจา Dior คริสตัลนะคะ ก็ ครบทุกเม็ด ตรวจสอบต้องให้ครบทุกเม็ดนะคะ ก็ประมาณนี้ นะคะ ก็คงจะเปิดสองกล่อง <laughs> กล่องต่อไปก็คงจะเป็น เจ้า Hermes นะคะ เจ้า Hermes ของเรานะคะ อ๋อ Dior เขาก็จะมีของเขามาให้นะคะ บิลก็ประมาณนี้นะคะ จากช็อป Dior นะคะเขาก็จะมีบิลมาให้พร้อม ก็มาจากช็อปนะคะ บิลก็อยู่ในนี้นะคะ และอีกตัวหนึ่งจะเป็นของ อันนี้ Hermes นะคะ อันนี้เป็นบิลของ Hermes นะคะ ก็ Hermes ที่แกะแล้วนะคะ ก็แกะให้ดูนะคะ เพิ่งได้มาพร้อมกันนะคะ ก็ได้มาเป็นกล่องอย่างนี้เลยนะคะ Hermes กล่องใหญ่อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ สิ่งที่ได้มา <laughs> แทนก็คือตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ของ Hermes Hermes นะคะ ปารีส Hermes นะคะ เป็นลายเสือนะคะ ลาตามหาอยู่นะคะ ลายนี้ลายเสือนะคะ ก็ให้ดูอีกรอบนะคะ Hermes ยังติดใจ Hermes ที่ได้มานะคะ ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณเพื่อนแฟนเพจนะคะ Private Handbag สวัสดีค่ะ